สวัสดีทุกคนนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เรามาแนะนำเป็นตุ๊กตา Bjd มาใหม่ล่าสุดของร้าน NDA Shop ครับ เป็นตุ๊กตา Bjd ขนาด สามสิบ เซนติเมตร มาในธีมของชุดโลลิต้านะครับ นี่ คุณหนูแสนน่ารัก เอามาให้ดูกันก่อนเลยนะครับ ต้องบอกไว้เลยว่ารุ่นนี้งานพรีเมียมมากนะครับ แล้วก็เป็น full set ด้วยนะ ตอนนี้มีให้สะสม สอง แบบด้วยกันนะครับ น่ารักไหม ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าน่ารักถูกต้องไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่ดุ๊กให้ดูนะครับว่าแต่ละแบบเนี่ยเขามีหน้าตาประมาณไหน แล้วก็มีความสวยประมาณไหนนะครับ อ่ะ เริ่มต้นแบบที่หนึ่งครับ แบบที่หนึ่ง เห็นไหมเอ่ย น่ารักมาก อ่ะ เดี๋ยวให้ดู detail กล่องดีกว่าก่อนที่เราจะดูแบบ detail กล่องของเขาเนี่ย กล่องเขาเป็นกล่อง gift นี่นะครับ เป็นกล่อง gift set นะ ตัวนี้เป็นกล่อง gift กล่องของขวัญนะครับ งานดีมาก เป็นกล่องที่เขาทำมาพิเศษนะครับ เด็กๆ เดี๋ยวให้ดูก่อน กล่องสวยมาก เป็นกล่องของขวัญอย่างดีเลย เหมาะกับนำไปเป็นของขวัญของฝากหรือว่าของสะสมเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกระดาษเนี่ยเหมือนกับ กระดาษพิมพ์ลายเงินอย่างดี ทุก งานดีสุดๆ แล้วก็หิ้วได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นหูหิ้วริบบิ้น งานที่บอกคำเดียวเลยว่าตัวนี้เป็นงานพรีเมียมสุดๆเลย แค่กล่องก็คุ้มแล้ว เป็นกล่องกิฟต์นะครับ อันนี้เราแถมให้ด้วยเนาะ ทุกกล่องเลย อ่ะ มาดู detail กันก่อนดีกว่าครับ detail แบบที่หนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่ให้ดู detail แบบที่หนึ่งจะเป็นชุดสี ฟ้าสี blue นะครับ ข้างหน้าเขาจะเขียนว่า craftsmanship นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นลายแบบลายดอกไม้ สังเกตลวดลายกล่องกล่องนะ จะเป็นแบบลายฉลุดอกไม้ยังหรูเลย อ่ะ เดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับ detail กล่องค่อนข้างสวย ขนาดของตุ๊กตาตัวน้องเนี่ย สามสิบ เซนติเมตร ย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ สูง สามสิบ เซนติเมตร แล้วก็เป็นตุ๊กตา Bjd คำว่า Bjd คือเป็นข้อต่อทุกจุดนะครับ ที่ข้อมือ ที่ข้อแขน ที่ข้อขานะครับ ตัวนี้ แล้วก็ที่บริเวณนี้ด้วย ทุกจุดเลยนะครับ อ่ะ ดู detail ก่อน เมคอัพนะครับ เป็นเมคอัพนี่ ขนตาเป็นขนตาจริง ย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ขนตาวาด เป็นขนตาจริง แล้วก็ ริมฝีปากสวยมาก นี่ เหมือนเด็กจริงๆเลยครับ งานงามมากๆเลยเนี่ย เหมือนกับงานที่เขาเป็นงาน paint โดยช่างฝีมืออย่างดีเลยนะตัวนี้ แล้วก็เส้นผมจะเป็นผมลอนสีน้ำตาลครับ ผมลอนสีน้ำตาล นะ ในด้านชุด ชุดครับจะเป็นชุดแบบชุดโลลิต้านิดหนึ่ง ชุดแนวโลลิต้าจะค่อนข้างแบบฟูๆ แล้วก็เป็นลายนี่ ลูกไม้ครับ ลูกไม้ที่ปลาย ปลายชุด มีเพชร ด้วย เห็นไหม ชุดของเขาเนี่ย detail ตัด พี่บอกไว้คำเดียวเลยว่าถ้าเด็กๆไปซื้อแค่ชุดแยกข้างนอกเนี่ยขั้นต่ำเลยนะ ถ้าเป็นชุดตัดประมาณนี้เนี่ยข้างนอกเนี่ยขายอยู่ที่ประมาณเกือบสามร้อยกว่าบาท อย่างถูกเลยคือ สองร้อยห้าสิบ แค่ชุดนะครับ ไม่ใช่หมายถึงตัวตุ๊กตานะ แค่ชุดเนี่ยประมาณ สองถึงสามร้อย แล้ว แต่อันนี้เขามีแถมให้ในตัวนะครับ แล้วในด้านของรองเท้าครับ รองเท้าเนาะ ในกล่องจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีรูปภาพนะครับ ที่ท้ายคลิปวิดีโอที่พี่ลงรูปเอาไว้ให้ดูด้วยว่ารูปของน้องเขาเนี่ย เวลาที่แกะออกจากกล่องแล้วจะเป็นยังไงนะ อ่ะแต่ดูเบื้องต้นก่อนละกัน รองเท้าของเขาจะเป็นรองเท้านี่ คัตชูนะครับ ตัวนี้มีส้นเป็นส้นเตี้ยเนาะ เล็กๆนะครับ แล้วก็มีดอกไม้ด้วย เป็นเห็นไหมดอกไม้สีชมพู อาจจะไม่ค่อยเห็นในวิดีโอนะครับ แต่ตัวจริงสวยมาก มีหมวกด้วยนะ พี่ลืมบอก ตัวนี้มีหมวกใส่ไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบที่หนึ่ง จะเป็นชุดสีออกสีฟ้าๆนิดนึงนะครับ ต่อมาสีฟ้าน้ำเงินนะเมื่อกี้ไม่ใช่ฟ้าจ๋า ต่อมาครับ แบบที่สอง แบบที่สองจะเป็นชุดสีชมพู ตัวนี้คุณหนูจ๋ามาก คุณหนูประมาณว่าเดินในทุ่งลาเวนเดอร์นะครับเด็กๆ เมคอัพจะคล้ายๆกันครับ ตัวนี้จะแก้มป่องกว่านิดนึงเนาะ ขนตาจริงเหมือนกันนะครับ เด็กๆ ขนตาจริงเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวพี่ให้ดู บางคนบอกอยากดูเลยค่ะ หนูไม่อยากดูท้ายคลิปวิดีโอ เห็นไหมเอ่ย อ่ะ สว่างไปนิดนึงเนาะ เดี๋ยวพี่ปรับแสงนิดนึง นี่นะครับ ถ้าเป็นรองเท้าของเขาเนี่ยจะเป็นสีชมพูแบบนี้ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีการประดับด้วยดอกไม้ ดอกไม้อย่างดีเลย นะครับ โอเค จะแบบนี้เลย งานดีมาก ตัวนี้เขาเหมือนกับเป็นงานที่เขาทำเป็นกิฟต์เซตนะครับ เด็กๆ อ่ะ ตัวนี้กลับมาที่ตัวนี้อีกรอบหนึ่งเนาะ เนื้อนอกเรื่องไปเยอะนี่นะครับ จะเป็นเมคอัพประมาณนี้ขนตาจริง แล้วก็เส้นผมเป็นผมรอนสีชมพูออกชมพูนมๆนิดนึงนะ มีหมวกให้เช่นกันครับ เป็นหมวกลูกไม้ แล้วก็ในด้านของ detail ชุดนี่ detail ชุดเป็นชุดลูกไม้เหมือนกันนะครับ มีการประดับด้วยเพชร ตัวอักษรอย่างดี แล้วก็ตัวนี้มีสร้อยไข่มุกด้วยนะครับ มีสร้อยไข่มุกให้ด้วย งานคุณหนูมาก มีรองเท้าให้เช่นกัน นะอ่ะ เห็นไหมเอ่ย พี่ว่ามันเป็นคุ้มค่ากับการสะสมมาก หรือ ช่วงเนี้ยนะครับ ใกล้เปิดเทอมแล้วใช่ไหมหาของขวัญให้กับลูกๆหลานๆครับ ซื้อกล่องหนึ่งหรือสองกล่องเนี่ย เป็นคู่กันเลยมอบให้กับลูกหลานนะโหกรี๊ดกันตายแน่นอนนะ อ่ะ อันนี้เทียบให้ดูเลยสองแบบนะครับ ว่างานของเขาเนี่ย เป๊ะขนาดไหนดีขนาดไหน ให้เป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับ สำหรับตุ๊กตา Bjd ขนาด สามสิบ เซนติเมตร รุ่น Craftsmanship นะครับ หรือว่ารุ่นโลติโลลิต้าสไตล์เนี่ย ราคาพิเศษเลยครับ เป็นสินค้านำเข้าจากต่างประเทศแต่ตัวนี้พร้อมส่ง ย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ ไม่ต้องรอ pre-order อะไรทั้งสิ้น พร้อมส่งเลย ราคาพิเศษครับ กล่องละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ย้ำกันอีกหนึ่งรอบสำหรับตุ๊กตา Craftsmanship นะครับ Bjd สามสิบ เซนติเมตร รุ่น Lolita Style ตัวนี้กล่องละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ ได้แบบพร้อมกับแบบนี้เลยนะครับ แถมกล่อง gift set เอ่อ กล่อง gift ให้ด้วยคือกล่องของขวัญตามนี้เลย กล่องของขวัญคือกล่องนี้นะครับ ปกติจะเป็นกล่องของเล่นปกติใช่ไหม แต่ตัวนี้เป็นกล่องที่เขาผลิตออกมาพิเศษเลยครับ เขาเรียกว่ากล่องกล่อง gift set นะ หรือว่ากล่องของขวัญให้ตามนี้เลย กล่องละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ ราคาข้างนอกพี่บอกคำเดียวเลยว่าไม่มีไม่ได้แน่นอน ถ้าเจอคือไม่ใช่คุณภาพนี้ครับนะ ตัวนี้ร้าน เอ็น ดี เอ Shop คัดมาพิเศษเท่านั้น สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ มี สอง แบบให้เลือกสรรกันนะ อย่าคิดเยอะเลยครับ รุ่นนี้ราคานี้ถือว่าถูกแล้วเนาะ แบ่งปันของขวัญกันเล่นๆครับ สนใจสั่งซื้อสินค้านะครับ เดี๋ยวพี่ลงช่องทางการสั่งซื้อเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ ของทางร้านเนาะ at uxn เจ็ดสามสามศูนย์ ยู เดี๋ยวลงไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ หรือทางแฟนเพจ Facebook ขายบาร์บี้ราคาถูกมาก ลงไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอเช่นกันครับ รูปสินค้านะครับ รวมถึงช่องทางอื่นในการสั่งซื้อ เดี๋ยวพี่ไว้ที่ท้ายคลิปวิดีโอเช่นกันนะครับ เด็กๆ อย่าลืมเข้าไปดูกันเยอะๆด้วย ยังไงฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับตุ๊กตา นี่ Craftsmanship ครับ กล่องละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ขนาด สามสิบ เซนติเมตร เป็น Bjd ด้วยนะจ๊ะ ให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ยั่วยั่วครับ ยั่วยั่ว อ่ะ มนต์สะกดน่ารักน่ารักมา พาฉันไปอยู่บ้านซินะครับ ตัวนี้สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ เด็กๆรีบมาสั่งซื้อกันก่อนสินค้าหมดด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงอย่าลืมนะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ